เลยว่าเหตุการณ์เริ่มจากนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะจบลงด้วยการตายอีกแล้ว
ครับ
คือคอมวยตู้ค่ะเสาร์อาทิตย์รวมตัวกันไปดูมวยเป็น10 คนเลยนะปรากฏคือด้วยความเมามันน่ะดูไปกินเหล้าไป
โอ้
พอเหล้าหมดก็เลยลงขันกันบอกไปซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่แล้วกันนะคะซึ่งปรากฏว่าหนุ่มคนนึงไม่มีเงินก็เลยโดนต่อว่าพอโดนต่อว่าไม่พอใจกระโดดต่อยลุง58ตกแคร่น้องชายลุงเห็นเข้ามากระโจนช่วยปรากฏว่าโดนหนุ่ม27เนี่ยคว้าไม้หน้าสามแล้วมันมีตะปูอ่ะพอเอาไปตีปั๊บเลือดคั่งในสมองเสียชีวิตเลยนะคะคุณผู้ชมคนที่เสียชีวิตก็คือนายประกอบชนะกูลอายุ55ปีถูกไม้หน้าสามที่มีตะปูฝังอยู่เนี่ยตีทำให้เลือดคั่งในสมองค่ะตำรวจชุดสืบสวนสภ.นางรองเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมดูไม้สิ
โอ้โห
ไม้หน้าสามแล้วตะปูยื่นมาแบบเนี้ย
เออ
แล้วโอ้โหมีสนิมด้วยตะปูอ่ะ
โอ้ถ้าตีเข้าไปก็เจาะ
ฟาดเข้าไปก็เจาะหัวเลยอะค่ะคุณผู้ชมนี่เหตุเกิดที่หมู่3ตำบลหนองยายพิมพ์อำเภอนางรองบุรีรัมย์หน้าบ้านอะมีแคร่ไม้วางอยู่1ตัวมีทีวี32นิ้วเนี่ยตั้งอยู่ภายในบ้าน1เครื่องปรากฏว่าเนี่ยทีวีตั้งอยู่ค่ะไม้หน้าสามมีตะปูติดอยู่วางอยู่ตรงนั้นด้วยก็เลยเก็บมาไว้เป็นหลักฐานคนที่ก่อเรื่องเนี่ยก็คือนายสิทธิชาติประภาหรือในแบงค์อายุ27ปีในแบงค์ให้การกับตำรวจบอกว่าช่วงเย็นเมื่อวานนี้เห็นกลุ่มคนประมาณ10คนน่ะนั่งแล้วก็ยืนเชียร์มวยกันโอ้โหเมามันสนุกสนานมากเขาไม่เคยเข้าไปร่วมมาก่อนก็เลยเดินไปดูด้วยค่ะนี่ในแบงค์อ่ะซึ่งระหว่างดูมวยอยู่มีแก้วเป๊กเหล้าขาวรินเวียนให้ดื่มกันในวงเขาก็ดื่มไปด้วยแต่เพิ่งมารู้ทีหลังว่าเหล้าเนี่ยเขาลงขันเก็บเงินคนที่ไปดูมวยเฉลี่ยคนละ20
ครับ
บาทก็เรียกเขาให้เก็บเงินด้วยอ่ะเรียกในแบงค์บอกเฮ้ยกินแล้วต้องจ่ายด้วยนะแต่เขาคิดว่ามันไม่ยุติธรรมเพราะเขาเพิ่งกินไปแค่เป๊กเดียวต้องจ่ายเท่าคนอื่นหรออย่างเงี้ยนะคะปรากฏว่านายสมเกียรติชนะกูลพี่คนตายเนี่ยยื่นเงินให้เขา40 บาทบอกอะไปซื้อเหล้าขาวขวดใหญ่ราคา115 บาทมา เขาก็บอกอ้าวแล้วให้มา40 บาทแสดงว่าอะไรแสดงว่าเขาต้องออกอีก75 บาทเลยเหรอไอ้ก่อนหน้านี้ที่เขาไปกินก็กินไปเป๊กเดียวอะแล้วทำไมเขาต้องออกตั้ง75 บาทอ่ะเพื่อจะซื้อขวดใหม่กับคนอื่นเขาก็เลยไม่ยอมรับเงินแล้วเขาก็ไม่ไปซื้อด้วยค่ะนายสมเกียรติซึ่งเป็นพี่คนตายก็เลยมาต่อว่าเขาแบบเสียหายเขาโมโหในแบงค์อ่ะในแบงค์เลยกระโดดต่อยนายสมเกียรติจนตกแคร่ไม้ปรากฏว่านายประกอบซึ่งเป็นคนตายเนี่ยเป็นน้องนายสมเกียรติเนี่ยวิ่งเข้ามาจะช่วยพี่ชายค่ะนายแบงค์ก็เลยคว้าไม้ที่อยู่ใกล้มือฟาดไปหนึ่งทีจนนายประกอบล้มลงแล้วก็ขี่รถกลับบ้านไปนายแบงค์บอกว่าเขาเพิ่งมารู้ทีหลังว่าไม้ที่ตีนายประกอบมันมีตะปูฝังอยู่
โอ
เขาคิดว่าเป็นไม้หน้าสามธรรมดา
้
ปรากฏว่าตอนหลังนี้เขาเลยเพิ่งมารู้ว่าอ้าวตายแล้วไม้หน้าสามมันมีตะปูตีในประกอบไปในประกอบก็เลยเสียชีวิตเพราะเลือดข้างในสมองหนึ่งในคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในชะลอสาวโรค่ะบอกว่าปกติเนี่ยทุกเสาร์อาทิตย์จะนัดกันไปดูมวยตู้ที่บ้านหลังนี้ประจำเพราะว่าอยู่ห่างจากบ้านคนมันเสียงดังได้ค่ะแต่ผู้ก่อเหตุในแบงค์เนี่ยเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันเพิ่งจะมาร่วมวงครั้งแรกแล้วใจร้อนแถมไม่ออกเงินแต่ยังไปทำร้ายคนอื่นอีกนะคะเบื้องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาในแบงค์ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายส่วนญาติของผู้เสียชีวิตก็บอกว่าขอให้ดำเนินคดีจนถึงที่สุดเลย
ครับ อืม
ข่าวช่อง 8 ครบเครื่องเคียงข้าง